วันนี้ทางเราจะมากล่าวถึงประวัติหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวย ชุตินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโฆสิตารามวัด บ้านแคตำบล บางขุด อำเภอสักบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นพระเกจิอาจารย์เรืองวิทยาคมรุ่นเก่าอีกรูปหนึ่ง ของจังหวัดชัยนาทที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง แม้แต่หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลี ยังชื่นชมในพลังจิตของท่าน เมื่อครั้งที่เคยร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยกัน วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวย สร้างและปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่ามีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขาน โดยท่านได้อวยพรให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายว่าขอให้ศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา อัตโน ประวัติของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร เดิมชื่อ กวย ปั้นสน เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2448 ที่หมู่บ้าน บ้านแค หมู่ 9 ตำบล บางขุด อำเภอสักบุรี จังหวัดชัยนาท บิดา มารดา ชื่อ นายตุ้ย และนางตวน เด็ดมา ท่านเป็นบุตรคนสุดท้องของบิดามารดา เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2467 ที่วัดโบสถ์ ตำบล โพงาม อำเภอสักบุรี จังหวัดชัยนาท โดยมีพระชัยนาทมุนี เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อปา วัดโบสถ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ริ่ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ชุตินทโร แปลว่า ผู้ตัดกิเลส อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มา เป็นเจ้าอาวาส พระกวย หัดเทศเวสสันดรชาดก หลังจากนั้นได้ไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาด หรือโรคหาและโรคไข้ทรพิษ ศึกษาศัพพวิชาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ครั้งหนึ่งไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ เรียนวิชาทำแหวนแขน ตะกรุด มีดหมอ และอื่นๆ ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อที่เป็นที่รู้จักกัน คือ หลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย ต่อมา เมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จึงกลับมาอยู่วัดบ้านแค สักยันต์ให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน หลวงพ่อกวยไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบความเป็นอยู่สมถะ แม้กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แต่การก่อสร้างนั้น หลวงพ่อยกหน้าที่ให้กรรมการวัด แม้การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัด และชาวบ้านทำ ดังนั้น วัดบ้านแขจึงมีแต่กุฏิเก่าๆ หลวงพ่อกวย ชุตินธโรได้มรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2522 สิริอายุ 74 ปี พรรษา 54 วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยสร้าง และปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่า เป็นของดีมีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ และมีราคาค่านิยมสูงในวงการพระเครื่อง วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใส และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง อาทิเช่น พระสมเด็จปรกโพ9ใบ พระสมเด็จหลังรูปเหมือน พระแหวกม่าน พระรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก และเหรียญรุ่นแรก หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้า และอื่นๆ จึงล้วนเป็นที่นิยม และแสวงหาอย่างสูง เพื่อนำมากราบไหว้ขอพรให้เกิดความสิริมงคล แก่ชีวิต